ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับกะกลับจากฝึกนกครับฝึกนกใหม่ กะมา แวะบ้านอาจารย์ใหญ่เฮานี่แหละครับนี่กะนั่งเล่นกับคุณพ่ออยู่นี่ครับเอาคุณพ่อจิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ่ได้ไปงานเดี๋ยวพ่อมื้อเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ไปทำงานมาพักว่ามื้อน่ะ
โอ้
พักทำงานเจ้าของละ
เฮ็ดหยังมาเนี่ยมื้อเนี่ย
ไปสวนไปฟันฟืน
เดี๋ยวได้เอานกไปใส่น้ำบ่ล่ะ
บ่มื้อนี้บ่ไปเมื่อวานเอาไปมันบ่ขัน
โอ้
นกป่าก็บ่มา
นกกับว่าขัน
บ่นกตัวเฮากับมิด
นก อืมเป็นอย่างเนาะบัดเนี่ย
มันเป็นมันเป็นอากาศก็ดีอยู่ดอกเมื่อวานนี่แต่ว่า
มันคือบ่ขันล่ะพ่อ
สงสัยย่านมันเห็นนกคนปูดว่ะ
โอ้
นกมันอาจสิเห็นนกคนปูดมันระวังตัวมัน มันบ่ติงเลยบ่ขันบ่ติง ยืนเทียงเลี้ยวเลย
โอ้แม่นบ่จัก
เออ
ยืนนิ่งเลยมันเถอะ
เออยืนนิ่งบ่เต้นไปหน้ามาหลังเลยบ่ไปบ่ขยับอิหยังเลย
อืมสงสัย
สามชั่วโมง
บ่
สามชั่วโมงบ่ บ่ได้ยินบ่คำเลย
<laughs>
ไปไป ย่างย่องย่องไปเบิ่งจุด แนมเบิ่งเห็นแต่ยืนที่รี่รถเห็นแต่นกคนปูดบินพับวับพับวับอยู่รอๆใกล้ๆ
โอ
หากบ่แม่น้ต้นเดียวกันนี่คนละต้น มันอาจสิมันเห็นนกคนปูดมันระวังภัยล่ะ บ่ขัน นกป่าก็บ่มาเพราะโต หวานน่ะ
บ่มีนกเลย
ว่าบ่เห็นบ่มาเพราะโต ปกติมันสิมีนกป่ามาก็มันบ่มีเลยเมื่อวานนี่ก็บ่มี บ่เห็นนกมาขันใจเลย ทั้งนกต่อก็มันย่านนกคนปูดละ
อืม
เลยบ่ขันเพราะ
มื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกก็บ่เอาออกไปนำแต่มื้อเนี่ย
พอดี มื้อนี้เลยว่าไปสวนแล้วก็ ไปฟันฟืนแล้วก็เลยบ่ออกไปดอก
โอ้
มันย่านมัน นกคนปูดมันเข้ามาย่องนี่เสียเปรียบมัน <laughs> เออ
<laughs> เนาะมันสิเสียเปรียบคือว่าอะไรพอเจ้าของไปเฮ็ดเวียกเด้
ที่เสียเปรียบนกคนปูดเออของไปทำงาน มันนี่บ่ได้ดูแลมันดีบ่ได้เบิ่ง มันก็หาวอยู่แล้วนกต่อก็เลย
มีจักตัวเด้อเนี่ยนกต่อพะเนียดน่ะ
นกต่อพะเนี่ยมันมีอยู่สามต่อ นั่นเนาะ ที่หลักๆก็มีอยู่สามอยู่หรอก ที่ว่าที่พอเล่นได้เนาะ
โอ้
มีอยู่สาม
ขอชาวาได้ป่ะเนี่ย
เขาจะว่าบ่มีเลย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs> ก็มีสองต่อเขาก็มาเอาไปเบิดเกี้ยงเนาะ
อืม
บ่มีฮอดเฉลยมันเฉลยเขาก็นำมาเอาไปเบิด
เอ้อ
<laughs> เหลือสามตัว
นกไม้ได้ป่ะเนี่ยเหลือจากตัวว่าป่ะเนี่ย
ลงไว้กับบ่ยัง
เอาบ่มีนกจากตัวเลยแต่เดี๋ยวเนี่ย
เขาจะว่าบ่มีจะโตเลย
แม่เบิดเกลี้ยงคักอีหลี
เบิดเกี้ยงน้องเลย เออเออเกี้ยงกักเฉลยสามตัวเขาเอาไปเบิดวันนี้เจ้าของคัดไว้แต่ว่าสิแทนนกต่อกัน เขาก็มานํมาเอาอีก <laughs> เบิดอีก เลยว่าได้เนาะให้ว่างี้ สิได้หามาใหม่ย้อนละแต่ว่าจะไปหาทางใดก็จะติดใจ
โอ้ เตรียมเอาเลย
นี่ก็ นี่กำลังแถมกำลังทบลูกของเราอยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่
เอาแต่มีลูกนกอยู่
เออมีอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
กินยาเป็นแล้วละ
มันจะตัวผู้หรือตัวเมียคิดว่า
อยากแล้ว
บ่ทันหัว
บ่
ถ้าเป็นตัวเมียเด้
เป็นตัวเมียก็ปล่อยแล้วมันลูกทุน
<laughs> ผมเป็นลูกตัวเดียว
เออลูกตัวเดียวลูกทุน
อืม
เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆคน
มูนั่นแหละเกี้ยงคือ
เออ
เบิดเลย
เออ ลูกทุนมาเลี้ยงหัวก็กินเนี้ยเป็นท้องมือนี้ละว่าได้ป้อนสองมือนี้ละ
อืม
แบบหัวชื้นอยู่
อืม
มูจะกินเนี้ยกินน้ำเป็นเองแล้วละ
มื้อนี้ก็ ออกฝึกกับขันอยู่เด้ล่ะ
ว่าเก่งอยู่
ตัวเขาว่าว่าขันมื้อนั้นน่ะ
ยังว่าแล้วเก่งอยู่
ยังว่า
เออ
ขันอยู่ครับก็
นี่แต่แล้วเขาว่ามันเขาว่า
นั่นก็เลยตั้งกล้องเบิ่งน้อยนึงแล้วว่ามันสิขันบ่นอว่าเพราะแต่
เขาว่าเขาออกไปมือแรกเขาว่ามันสิขันก็บ่แม่นดิมันเดี๋ยวมันก็ตกใจมันตื่น
แม่นครับ ว่า นกตัวนี้เคยออกเที่ยนึงแล้วแต่ว่าเที่ยแรกเอาตอนเอาออกก็ไปกับคุณพ่อเฉวียน
เออ เออ
ขันโยนอยู่วังสองสามคำนี่แหละแล้วก็บ่ขันอีกเลยเที่ย้แรกของมันเด้เด้
เออ โอ เออ
บัดนี้มันมาพักช่วงนึงท้ายขน เป็นนกใหญ่นั่นล่ะก็เลย
อืม เออ
พักมาเพราะตอนรู้สึกว่าขนเริ่มเต็มเนี่ยก็เลยเอามาออกอีกมื้อนั้นที่ว่ามา
เออ
แวะเฮียนพอน่ะ
เออ
บ่ทันขัน
โอ
ก็ต้อดดินตอดหญ้าซื่อก็บ่ขันดอกบัดพอตะมามื้อนี้เออขันโยนหลายเที่ยอยู่
เออ
ขันแล้วก็เซาแล้วก็ตอดดินตอดหญ้าแล้วก็ขันโยนขึ้นอีกเป็นโยกอยู่
โอ้เออ
ขันหลายเที่ยอยู่ละ สองสาม โยกพุ่นละ
อีกจักสองสามเที่ยก็สิผ่านดอก
อืมนั่งว่าคิดว่าอยู่ขันมันสิเล่นได้อะบ่ได้อะ
นะฮะ เออนะฮะพี่น้องเขาอยากได้ก็จะได้ อืม
<laughs> ยังว่าฝึกไปถ่ายังว่าฝึกไปถ่าเพิ่นนะฮะจะมีผู้มักน้ำสนอก
แบ่งกันไปเล่น เออ เออฝึกไว้ถาเพิ่น ฝึกไว้ถานะฮะ
คันบ่ คันบ่มีผู้มักน้ำเฮาก็ฝึกเองเล่นเองนี่ละพูดถึงว่านั่นน่ะแต่ว่าถ้ามีผู้มักน้ำก็จังว่ากันอีกเที่ยนึง
เออเออเออ เออถ้ามันมีผู้มักน้ำก็ค่อยคุยกัน
อืม นะครับก็
ค่อยคุยกันว่าอยากได้ไปเล่น
มาแวะเล่นบ้านคุณพ่อน่ะก็เอานี่ครับมาแต่ฝึกนก
เออ
ก็ลูกเกิด
จัก
อยู่ในค่ายนี่ละ
อีกจัก เที่ยสองเที่ยนี่ก็หูผลดอก
นั่งว่า
เนาะ ถ้ามันว่า ขันเก้าเก้าไปเก้ามาเก้าไปเก้ามาก็
อืม
ถ้ามันนกลงก็ถึงนกก็คือโอเค
นั่งว่าก็รอมันถึกเฉลยบ้างนะว่าอยากเห็นนกป่าเขาว่ามันอีเล่นหรือบ่เล่นจังไดซั่นเด้
ผ่าน เออเออ เออ เออนั่นแหละ
นะครับก็
อยากเห็นนกปลาเขามันเที่ยง
ก็
เขามาพันสินะ
เดี๋ยวมี ได้ตั้งกล้องอยู่นิดหน่อยมีคลิปอยู่
เออ โอ้
เดี๋ยวสิ เอาเดี๋ยวไปไปไปชมเบิ่งครับจังหวะที่ว่าตั้งกล้องแล้วก็ย่างออกมา
เออ
อ่ะครับก็
เออ
ตามที่เขาได้ชมไปครับก็ขันไปยกหนึ่ง
เออ
ก็ คือว่าไปได้ไหนผักเสี้ยนผีมาแล้วแต่บัดเนี่ย
เออได้มาแล้ว
ของแท้วะ
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แท้แท้ละเตี้ย
แท้แท้ร้อย
ใจมีต้นให้เบิ้งวะ
ฮะ
มีต้นให้เบิ้งวะ
ต้นก็มีแต่ต้นนี้แล้ว
เตี้ย
เออต้นมันแต่ว่าต้นที่ว่าไปเก็บมานั่นมันคนละต้นกับต้นนี้
เอ๊ะ โอ้
เนาะ เพราะว่าต้น
คนมาปลูกอยู่หรือยังไง
ฮะ
พอคนมาปลูกเลยเดี๋ยวต้นเนี่ย
เออคนมาปลูก
โอ้แมนบ่เดี๋ยวเอาไปเบิ้งครับ <laughs> ว่าแมนแมนแมนแท้ละบัดเนี่ยก็ตามที่อาจารย์ส่งรูปส่งหยังให้ผมเบิ้งกัน
แม่น นี่มันเป็นดอก มันดี
ดอกเลี้ยงว่าท่าน
นี่ดีไหนมันเดี๋ยวไม่เบิ่ง
ซีเมนต์อยู่แล้วครับบัดเนี่ยเอาถืออยู่ดอก นี่ละดอกเลี้ยง ผักเสี้ยนผี อ๋อนี่ครับ มันบ่งามปานใดต้นเนี่ยเราเอิดกวนมาให้เบิ่งซื่อๆว่ามันแม่นของแท้บ่ว่าซั่น แต่คุณพ่อเราก็บ่ฮู้จักคักปานใดดอกก็เพราะแต่เว้าให้ กันฟังนะครับก็เอารูปเอาหยังให้เบิ่งละก็เออน่าสิแม่นละครับเนี่ยดอกเลี้ยงๆเนี่ย เดี๋ยวไหนมาให้เบิ่งพร้อมว่าซั่นว่า นะครับก็ บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศดีอยู่ครับแต่ว่า นกป่าบ่เห่าปานใด อืมมาแล้วเฮ้ย
ในของมัน มันจะเป็นแบบงา นี่คืองาดำ ในของมัน
อืม
มันจะเป็นเม็ดน้อยๆเป็นคืองาดำ หน่วยมัน หน่วยมันจะจังคือกันเลย จะว่างบ่มันเก็บเอาต้นนี้เพราะว่าต้นนี้มันบ่ทันแก่
อืม
ไปเก็บเอาต้นไม้มา ว่าจะวาน
ออกมาบ้านเตะบ่ได้ไม้นกเด้อ
เออ บ่บ่มาให้นกที่เพิ่นต้องพอพันธุ์มันก่อน
โอ้พอพันก่อน <laughs> เออเอาบาทเนี่ย
เออต้องขยายพันธุ์ก่อน นี่ดิที่วานไว้หลายๆเอาเสียมแช่แช่แช่ดินเอาโห้ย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 
อืม
ให้มันเกิดอยู่นี่เนาะ
นี่นะครับบาทนี้ก็เจอแล้วละ
มันเกิดอยู่ใกล้ บัดมันหลายๆเขาก็ให้นก
หลังจากที่ หลังจากที่ผิดพลาดมาโดน
เออ
ตั้งแต่ปีกายนี่ก็ผิดพลาด
เออ
บ่แม่นละเด้
นี่มันบ่แม่นเออนี่มันค่อยแม่นเนี่ยดอกสีเหลืองเนี่ยเนี่ยผู้ใดก็ว่าแม่น
แม่นแล้วเนาะบัดเนี่ยนี่ละดอกเลี้ยงอ่ะ
แม่นแม่นแท้นี่ดอกมันจะออกสีเหลืองเนี่ย ช่อช่อดอกจะเป็นสีเหลือง
อืม
เนี่ย
ก็ชุดนี้บ่ทันให้นกหรอกเตี้ยชุดเนี่ย
บอบอ
อีกาก่อน
สิกล้าก่อนขยายพันธุ์ก่อน
เออเอา
บัดมันหลายๆเขาก็เอาให้นกร้องเบิ่งว่ามันสิคุณภาพมันจะดีกันซ้ำใด
เออยังวะ ยังวะก็ต้องร้องแล้วนะบ่ร้องบ่รู้
เออต้องร้อง คุณภาพมันจะดีคือเขาว่าบ่ เนาะว่ามันสิ ได้กินแล้วมันจะห่าวมันจะ ห่าวดีบ่
อืมครับ
เขาต้องทดสอบว่าตัวเอง หูจัก
<laughs> ยังวะ
<laughs> เออ
บ่ร้องบ่รู้แล้วเนาะ
เออ
ต้องร้องเบิ่ง
อืม นี่ก็สิได้หลายอยู่เนี่ย
ยังว่าดิคำว่าตอนมันเกิดมันเถอะเออว่าตอนมันเกิดแล้วว่าตอนให้มันเกิดเป็นป่าพุ่นละเออ
เออเกิดเกิด อืม อืม เป็นปลาเลยล่ะเนี่ย
ยังว่าบ้านสิบ้านไสบ้านนี่ล่ะติ
เพราะว่า ที่ว่านนี่ละ
เออ
เพราะว่านไก่ว่าได้หรอก เพราะว่าเขาไปว่านมันไกลๆนี่อังเกียเขาบ่ฮู้จักเขาสิถอนกิน แต่ว่าต้นนี้อย่างว่านะ
อืม
ต้นนี้อย่างว่าเขาจะถอนกิน
ครับก็หลังจากผิดพลาดมาหลายรอบ
เออ
นี่แหละคือสิแม่นของแท้ละถือถือต้องแล้วละบัดเนี่ย
ว่านกินน้ำมันนี่ล่ะ ว่านกินน้ำแห้งน้ำหยังน้ำทางไหนที่ว่างๆนั่นนะไป
อืม
ว่านว่าอย่างนี้แล้วก็ทั้งพุ่นนี้เนี่ยนี่
อ่ะครับก็ เนี่ยครับแวะกลับจากฝึกนกก็เลยมาเล่นนำคุณพ่อก็ถือว่าอ่ะนกฝึกมื้อนี้ก็ถือว่ามีพัฒนาขึ้นอยู่ละเออมันมันก็พัฒนาขึ้นอยู่ละเพราะว่ามื้อนั้นบ่ขันเนาะมื้อนี้ขันเนาะก็เอา
ผ่าน
ก็รอเบิ่งติดตามกันไปเรื่อยๆแหละครับว่ามันสิพันเป็นจังไดบ่ก็ อ่ะประมาณนี้ครับก็ ก็สิสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับอ่ะคุณพ่อจิมขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ผม